ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์จัดอบรมสัมมนาสมาชิกเกษตรกรจังหวัดอุดรธานี เพื่อพัฒนาแลกเปลี่ยน เรียนรู้ข้อมูลและการแก้ไขปัญหาการทำงานของสมาชิกเกษตรกร วันนี้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์สาขาอุดรธานี ได้จัดการสัมมนาสมาชิกเกษตรกรจังหวัดอุดรธานี และการอบรมเครือข่ายลูกค้า ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ โดยมีนายชยพล ธิติศักดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานเปิดการสัมมนาที่โรงแรมประจักษ์ตรา อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี จากการที่รัฐบาลได้ส่งเสริมสิทธิการมีส่วนร่วมในการกำหนดและตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ ด้านการพัฒนา นโยบายด้านการเกษตรกรรม ตลอดจนเพื่อให้รัฐได้คุ้มครอง รักษาผลประโยชน์ของเกษตรกร อันจะนำพาไปสู่ภาคเกษตรกรรมและเศรษฐกิจ ซึ่งนโยบายของรัฐบาลได้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ การดำเนินงานของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ ในเรื่องการพัฒนาเรียนรู้ และการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับลูกค้าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์จึงได้จัดการการสัมมนาสมาชิกเกษตรกรจังหวัดอุดรธานี และการอบรมเครือข่ายลูกค้าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ขึ้น เพื่อเพิ่มบทบาทในการมีส่วนร่วมของสภาเกษตรกร ในการพัฒนาเกษตรกรและสถาบันเกษตรกร ให้สอดคล้องกับธนาคาร และเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และแก้ไขปัญหาการปฏิบัติงานของสภาเกษตรกรค่ะ